เป็นไง หาย hurt ยัง
โดนมาต้องสองรอบแล้วเนี่ย แต่คงเจ็บไม่เท่าคุณหรอกครับ พี่ชาย
เป็นไง หาย hurt ยัง
โอเคมั้งครับ โดนมาต้องสองรอบแล้วเนี่ย แต่คงเจ็บไม่เท่าคุณหรอกครับ พี่ชาย
เจ็บจนชินไปแล้ว
ตกลงเรียกผมมามีอะไรหรอครับ
คุณโรสลินสนใจอยากจะลงทุนกับบริษัทนาย
แล้วมาบอกผมทำไมอะครับ ทำไมไม่เข้าไปคุยที่บริษัทอะ หรือว่า ไม่อยากเจอ ซี อี โอ ผมเหรอ
ก็ไม่เชิงอะ แค่อยากมาถามนายก่อน ว่านายสนใจรับการลงทุนนี้ไหม
ถ้าผมไม่อยาก คุณก็จะมีข้ออ้างไปบอกคุณโรสเหรอ
ก็นายเคยพูดเอง ว่าไม่อยากรับเงินทุนจากฉัน
ใช่ครับ ผมไม่อยาก
โอเค แค่นี้แหละ ฉันจะได้บอกคุณโรส
เดี๋ยวสิครับคุณจี ผมอยากได้ความเห็นเรื่องการลงทุนครั้งนี้จากคุณนะครับ เอาแบบตรงๆเลย ไม่มีอารมณ์ส่วนตัว คุณจีเห็นว่ายังไงบ้างครับ
นายจำสถิติฉันได้ไหม
จำได้ครับ บริษัทไหนที่คุณจีตัดสินใจไม่ลงทุนด้วย ไม่มีบริษัทไหนประสบความสำเร็จเลย
ถ้าฉันปล่อย Sunshine Company ไป สถิติของฉันก็จะถูกทำลาย ในฐานะนักลงทุนเนี่ย การลงทุนกับบริษัทนาย คือโอกาสทองที่ห้ามพลาด
งั้นก็ลงทุนสิครับ
ก่อนไปอเมริกา นายไม่ยอมรับเงินทุนจากฉัน ตอนนี้คิดไง ทำไมถึงรับ
เพราะว่า ตอนนี้เทคโนโลยีของผมเป็นแพลน A ของคุณ ผมไม่ชอบเป็นตัวสำรองใครอะครับ งั้นก็ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่ชาย
ฉันสิต้องขอบคุณนาย